ที่บริเวณลานพรหมทัตอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา มีการจัดประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น โดยมีขบวนเทียนพรรษาของคุ้มวัดต่างๆกว่า ยี่สิบ คุ้ม เข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ ซึ่งชาวบ้านแต่ละคุ้มได้จัดขบวนรำและแห่ไปรอบๆบริเวณตัวเมืองพิมาย โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมายืนรอชมอยู่ตลอดสองข้างทางอย่างคึกคักสำหรับขบวนเทียนพรรษาที่โดดเด่นของพิมายปีนี้มีทั้งขบวนเทียนประเภทกที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ และมีการแกะสลักอย่างประณีต ส่วนขบวนเทียนพรรษาคุ้มวัดในชุมชนเล็กๆ ก็ได้มีการประดับตกแต่งกันอย่างสุดความสามารถ โดยขบวนเทียนทั้งหมดจะจอดให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามรอบบริเวณลานพรหมทัตจนถึงช่วงบ่าย ก่อนจะเคลื่อนไปที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เพื่อร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปีนี้ ที่ทางจังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม